ทักทายสบายดีพี่น้อง FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็เข้ามาพบพ้อกับช่องบ่าวโตดเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้สิทำการย้ายสายไฟพี่น้องเอ้ย ย้ายสายไฟเนาะ เดินสายไฟเข้าบ้านอ้ายเพิ่นนี่แหละ ไฟฟ้าเข้าเฮือนอ้ายเพิ่น สายไฟนี่สิย้ายจากจุดนี้พู้นต่อพี่น้อง ไปต่อจากจุดพู้น เพราะว่านาอาเพิ่นอยู่พู้นพี่น้อง สิเข้ามาเฮือนนี่เนาะ เริ่มเลยพี่น้องเอ้ย ที่นี่ก็กินแกงหน่อไม้เล็กน้อยพี่น้อง เดี๋ยวทำการปลดไฟก่อน นี่พี่น้อง ไม้ไผ่มีจักลำเอา หมดเลยบ่
ยังอยู่สอง
ยังอยู่สองบ่ เบิ่งบ่ ย้ายใหม่มาพี่น้องเอ้ย จุดนี้นำอีก ก็เกี่ยวๆ ไว้ซื่อดอกพี่น้องเอ้ย บ่ได้แม่นมัดเนาะ มัดบ่ได้สายไฟ เกี่ยวซื่อเนาะ บ่แม่นว่ามัดเนาะ ว่ายากเติบเนาะ สายไฟก็แข็งแรงอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าหากะซื้อเนาะโยมเนาะ อ่ะ เนาะ ไปมัดอยู่พุ้นได้โยม คือได้ ถอยไม้พี่น้อง นะพี่น้อง มือกล้องเฮา คุณแม่
ถือไปเลย ไปมา
อ่ะ พี่น้อง ปลดเลยเนาะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ได้บ่โยม เอามันดึงพี่น้อง ได้ อ่ะ พี่น้อง เดี๋ยวให้แม่เป็นมือกล้องให้
ผู้นั้นก็ถ่ายอีก
ได้บ่โยม พี่แม่เจ้าก็ย่างเลย
โอ้ย ย่างเต้นโตดเด้อ
เอาย่างไปบักแม่
เออ บ่าวโตดเนาะ บ่าวโตดกำลังไปแบกไม้ จะดึงสายไฟ ไปซอยพ่อ สายไฟไปซอยพ่อเนาะพี่น้อง ฮะ แล้วหรือบ่ ค่าบ่หรือว่าแนวใด
บ่ได้ค่า บ่ได้ค่า เออ ค่าแล้ว
ค่าเทิงบ่ เออ เด้อพี่น้อง บ่าวโตดกำลังดึงสายไฟเนาะพี่น้อง แม่ซีก็ถืออันโทรศัพท์ให้เพิ่น กำลังดึงสายไฟไปซอยพ่อเนาะ ก็บ่าวภาพเนี่ย ทางเอายมเพิ่นก็ดึงซอยพี่น้องเอ้ย
ได้บ่โยม
อ้าว อ้าว กับบ่าวโตดเนาะ กำลังดึงสายไฟ จะเข้าไปให้พ่อแล้วนี่ ให้อานะ อาจะต่อให้พี่น้อง
บ่ขาดบ่ มันจะเก่งเนาะ ต่ำแฮง
<laughs> พอดีเจอกันเลย
ฮะ ออกกล้ามพี่น้องเอ้ย ออกกล้ามเลย โอ้ ยาวเติบเนาะโยม
ตัวภาพพาลุยพุ่นอะ แบกอีกพี่น้องพุ่น แบกนะฮะ แบกไม้ไปซอยท่อเนาะ โอ้ย อากาศกระแดดแท้ๆ พี่น้อง พากันดึงกับอาวเพิ่นพู้น เธอ บ่ของธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อสิได้สายไฟมา ออกแล้วบ่กวน พ่อมึงสิไปแล้วได้ฮะ
จับสองมือเลย
สองเลยมันจะเป็นหยัง
ปาด
พี่น้อง พี่น้อง ปาด เธอดึงพิลึกเลยพี่น้องเอ้ย บ่ขาดดอก
รู้ไหมคนละสายนะ ดึงคนละสาย
นั่นมาฮอดแล้วพี่น้อง
เส้นหนึ่ง อีกเส้นหนึ่งพี่น้อง
สุขภาพเพิ่นก็บ่อยากปานใดแล้ว เอายม
ตัวนี้ได้เยอะโยม ผู้เดียวก็ได้ หน้าเนาะอายุหน้าอาแตกครับอันนี้ก็ใกล้ๆกันพี่เนาะ ใกล้สำคัญบ่ ผมไกลสำคัญบ่ผมยังซื้อมาอีกไปจ้า
ใครอยู่หัว
โอ้ดีแหละมันยังบ่ถึงเนาะมันยังบ่ไกล
นี่แต่ตัด
เอาดึงนำกัน
หัวรถใครดัน
เดี๋ยวตัวนี้คือสิครับ ตัว โอ้ยหักขึ้น ต้องแล้วเงินในตู้ของตู้จัก ไปโตได้ขึ้นมาใหม่เก่งๆ แล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดีลุงกวานะอาเนาะเป็นมือกล้องให้อ้ายกระโดดเพิ่นเนาะ
สบายดีลุงป้าเอาอา
แจ็คเป็นมือกล้องให้เด้อพี่น้อง
เป็นมือกล้องเด้อ ร้านน้อยอาเจ๊กเป็นมือกล้องให้บ่าวโต บ่าวโตกำลังดึงสายไฟไป
มัดแอวมึงแล้ว
ไอ้กระโดดเพิ่นขึ้นเนาะ ปะลุง นางแจ่มก็เป็นมือกล้องให้อ้ายภาพเพิ่น
งานเถอะลูก ขวาเถอะ เออ เป็นแล้วมาวันนี้
งานนี้บ่
เออ
งานอะไรงานอะไร
สู้ได้ยิ่งดีแล้วถึงนะ ที่เทิมก็ได้เออ
แม่นดึงมามาทางงามกระโดดดีเฉพาะ เอาหมดแดงมาได้หมดแดงมาได้ เอาแม่ใส่ไฟนะ
เออไป
เจ้าดึงมาทางนี้ใส่ทางหากระโดด แต่มันก็ดึงมา
ลงมาลงมามึงแดงให้ล่าง
เกียร์ทั้งคน แดงลายพี่น้องเลย โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ผมมียังลายพี่น้องเลย เล็กๆน้อยๆก็เอาไผ่ มาเฮือนอ้ายเพิ่นก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ ก็แล้วแหละพี่น้องเลย เดินสายไฟเนาะผมไปเฮือนอาเพิ่นบ่ เบิ่งไปเบิ่งหน่อยหนึ่งพี่น้อง โทรศัพท์ฮ้อนพี่น้องเลยถ่ายยากถ่ายคลิปยาก อ่ะพี่น้องก็ เรียบร้อยเนาะเดินสายไฟเนาะ อย่ามัดแน่นหลายได้มึงเถื่อต้นไม้มันใหญ่พอบ่ฮู้ได้ เนาะ ก็มีหยังหลายพี่น้องเลย ก็แม่น ต่อเสร็จแล้วเนาะทางพ่อเพิ่น ดึงไปทางหน้าเพิ่นเลยก็เปิดสวิตช์ให้ใช้งาน ถือว่าใช้ได้พี่น้องเพื่อนอ้ายเพิ่นเนาะ ช่างลี้พาทำ สำหรับคลิปนี้บ่าวโตดก็ขอจบขอลาไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง อะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวโตด Channel นะพี่น้องเนาะ เพื่อพบพ้อในคลิปใหม่ๆพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบขอลาไปก่อนพี่น้องอ่ะ สบายดีพี่น้อง